อ่ะนี้จะเป็นวิดีโอเริ่มต้นที่บทของ Simple Harmonic ชุดแรกสุดนะครับว่าอ่ะเราจะมีคำถามแรกก็คือการที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยมันมันมันคืออะไรก่อนนะครับอ่ะขอมาเริ่มที่นิยามนะครับ มันจะมีkeyword สำคัญสำคัญอยู่นิดหน่อยอ่ะคำแรกเลยนะครับก็คือมันเป็นการเคลื่อนที่นั่นแหละ แต่ต้องเป็นการเคลื่อนที่ที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมนะครับ และต้องมีคาบ และการกระจัดสูงสุดมีขนาดคงที่ โอเค ก็ไฮไลท์เกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี้เขาไปทีละอย่างก่อน เราเลือกนิยามคำว่า harmonic เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการเกิดการกลับไปกลับมาด้วยอะไรบางอย่างที่เหมือนเดิมตลอดนะครับ แต่เน้นไปที่ หนึ่ง คือเรื่องของการเคลื่อนที่เนี่ยต้องเป็นแนวเดิมเสมอ ห้ามผิดผิดแปลกไปจากแนวเดิมนะครับ ก็การขับรถกลับไปแล้วขับรถกลับมา แล้วขับไปอีกรอบหนึ่งไปอีกทางอื่นเนี่ย อันนี้ก็จะไม่จัดว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple ไอ้แบบ harmonic นะครับ เพราะว่าเส้นทางมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทีนี้ด้วยความที่การเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแบบอื่นก็ได้ มันเลยมีคำว่าอย่างง่ายติดเอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือต้องมีคาบคงที่นะครับ คาบคืออะไรนะครับ คาบก็คือช่วงเวลาในการเคลื่อนที่ ก็เดินทางไปใช้เวลา หนึ่ง วิ เดินทางกลับ หนึ่ง วิ ไปอีกรอบหนึ่งก็ หนึ่ง วิเหมือนเดิม กลับมาก็ยัง หนึ่ง วิเหมือนเดิม อันนี้นะครับถึงจะเรียกว่าคาบคงที่ ถ้าแบบเออไปรอบหนึ่งหนึ่งวิ กลับมา สอง วิ แล้วไปอีกไปอีกรอบเป็น สอง วิแทน กลับมาอีกรอบ หนึ่ง วิ อะไรเงี้ย อันนี้จะเริ่มแปลกๆนะครับ ก็คืออ่ะกลับไปกลับมาเหมือนเดิม คาบเท่าเดิมนั่นแหละ แต่อาจจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ และคำสุดท้ายคือการกระจัดสูงสุดมีขนาดคงที่นะครับ ก็คือคำว่าการที่มันมีคำว่าการกระจัดสูงสุดเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีตำแหน่งหนึ่งที่ยึดมันไว้ก็คือเราเรียกว่าตำแหน่งนั้นว่าตำแหน่งสมดุลนะครับ เป็นตำแหน่งที่เราจะใช้ในการยืนยันว่าการกระจัดของเขาต้องเป็นศูนย์เสมอที่ตำแหน่งสมดุลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ต้องมีการกระจัดค่าหนึ่งสมมุติว่าอาจจะแถวนี้ละกัน เป็นการกระจัดที่มากที่สุดนะครับ ค่านี้แหละจะต้องเป็นค่าที่เท่าเดิมเสมอ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า amplitude ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคำนี้จะมาโผล่อีกรอบหนึ่งในเรื่องคลื่นนะฮะ ก็ทีเนี้ยเราขอยกตัวอย่างเป็นการเคลื่อนที่การสั่นของสปริงก็แล้วกันนะครับ ก็คือสมมติว่ามันสั่นระยะไกลสุดอยู่ที่ตรงนี้ x max มันอาจจะเคลื่อนที่ระยะสั้นสุดอาจจะเป็นแถวนี้ก็ได้ เอ๊ะระยะไกลสุดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น x max เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นด้านตรงกันข้าม คำถามก็คือ ทุกครั้งที่เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรแปลกๆที่เราคิดไม่ถึงอยู่หรือเปล่า อ่ะ ก็สมมติว่าถ้าเป็นที่นี่นะครับ ทิศทางการกระจัด จะถูกชี้ไปทางด้านนี้เสมอ เป็นการกระจัดชี้ไปด้านนี้นะครับ คำถามก็คือทุกครั้งที่มันชี้การกระจัดโดนชี้ไปด้านขวามือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเคลื่อนที่กลับไปหรือกลับก็ตามนะครับ อ่ะเคลื่อนที่กลับก็ได้ คำถามคือแรงมันชี้ไปทางทิศไหนนะครับ การกระจัดจะชี้ไปด้านอย่างอันนี้จะดูว่ารู้แล้วชี้ชี้ไปด้านขวาเสมอ แต่ว่าแรงจากสปริงเนี่ยจะดึงพยายามดึงมันกลับไปทางด้านซ้ายเสมอ ดังนั้น จึงมีข้อสรุปว่า แรงที่เกิดขึ้นภายในระบบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้อย S ก็ได้ แรงใดๆก็ได้เลย จะมีขนาดแปรผันตรงกับการกระจัดเลยยิ่งระยะยิ่งไกลแรงจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าทิศทางจะตรงกันข้ามกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ต่อมานะครับก็คือ ถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะดังนั้นทุกทุกระบบที่เป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย จะต้องสามารถเขียนสมการการเคลื่อนที่ในรูปของแรงและการกระจัดได้เสมอ โดยที่แรง อาจจะเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งคูณกับการกระจัด และต้องมีเครื่องหมายลบคั่นอยู่ข้างหน้าเสมอ นะครับ ประมาณนี้ เอาละทีนี้ ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นว่าเราฟอร์มสมการแรงได้ยังไงนะครับ เราจะเริ่มจากขั้นที่ว่า แล้วการกระจัดความเร็วและความเร่งเนี่ย หน้าตาสมการการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเป็นอย่างไรก่อนนะครับอืม เริ่มจากอันแรก เราจะขอเซตการทดลองเป็นการเคลื่อนที่ของวงกลมนะครับ โดยที่เหวี่ยงมันในทิศมีความเร็วเชิงมุมค่านี้นะครับ หมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาประมาณนี้ มีหลอดไฟคอยส่องแสงไว้อยู่ ทีนี้สิ่งที่เราสนใจนะครับ เราจะสนใจสิ่งที่ไปปรากฏบนฉากว่า ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรนะฮะ เราจะยึดให้ตำแหน่งตรงกลางสุดนี้เป็นตำแหน่งสมดุล ก็หรือก็คือตำแหน่งที่การกระจัดเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้ตำแหน่งเป็นบวก ขึ้นข้างบนเป็นบวกแล้วกัน อ่ะทีนี้ถ้าดูจากรูปนะครับ ถ้าเราสนใจที่ตำแหน่งนี้ เงาที่เกิดขึ้นนี้ตำแหน่งสมดุล เงาที่เกิดขึ้นจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ คำถามอย่างแรกเลยก็คือ การกระจัด x ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ อืม ทีนี้มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปนะครับ เราสามารถกำหนดอะไรได้อีก เราจะขอกำหนดก่อนว่าให้ ระยะทางขนาดของรัศมีวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ a แล้วกัน นะครับ ก็ซึ่งถ้าดูจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ สามเหลี่ยมสีขาวเราก็จะเห็นสามเหลี่ยมรูปนี้ อันนี้ผมว่าเป็น x แล้วกันเนาะเพราะเป็นระยะการกระจัดของเรา เราก็จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยสามารถฟ้องว่า ตัว a ของเราสามารถหาไปยังตัว x ได้โดยที่ x จะมีค่าเท่ากับ a cos แล้วก็มุมทั้งมุมหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้มุมนี้แหละจะค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงก็คือคำถามคือเซตามันเกิดจากอะไรได้บ้าง อย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้าตอนเริ่มเปิดไฟปุ๊บ มันเริ่ม ตามเห็นตำแหน่งแรกที่นี่เลย แสดงว่าการเหวี่ยงของเชือกเนี่ยมันเริ่มต้นที่มุมอะไรไปแล้วมุมหนึ่งขอตั้งชื่อมุมมันว่าฟีนะครับ แทนด้วย มุม เริ่มต้น เป็นตัวที่ใช้ในการระบุตำแหน่งเริ่มต้นของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ที่เกิดขึ้นบนเงาของฉากอ่ะ ไอ้การขึ้นบนของของเงาที่เกิดขึ้นบนฉากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่า เราเหวี่ยงลูกบอลเป็นวงกลมนะครับ สมมุติว่าเหวี่ยงไปสักพักหนึ่งอยู่สักที่หนึ่ง ใช้เวลา t หมายความว่ามุมที่มันกวาดเพิ่มไปได้จะต้องมีค่าเท่ากับความเร็วเชิงมุมนั่นแหละ แล้วคูณด้วยเวลานะครับ หรือเราสามารถ เขียนลักษณะของสมการการกระจัดได้เป็น x ที่ขึ้นกับเวลาเท่ากับ a cos omega t บวก phi นะครับ เป็นสมการชุดแรก ที่ไม่เขียนลูกศรเอ่อการว่าเป็นการกระจัดเพราะว่า ในสมการนี้ไม่ไม่มีปริมาณใดเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อน อันนี้เป็นการกระจัดนะฮะ ก็ อ๋อเขียนผิดนิดหน่อยนะครับ จากรูปต้องเป็นไซน์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คอส ทีนี้ ในหนังสือสสวท มันมีเขียนได้ทั้งสองแบบเลย จะเขียนแบบที่เราเคยเห็นก็ได้ก็คือ x เท่ากับ a cos theta แล้ว xt ของเราจะกลายเป็น a เอ่อ cos omega t บวก phi ก็ได้นะครับ อ่ะ คำถามก็คืออันไหนถูกต้องนะครับ คำตอบคือถูกทั้งคู่นะครับ ขึ้นกับว่ามุมมองของฉากที่เรามองเนี่ย เรามองจากทิศไหน จะมีสองแนวนะครับ ก็คือวางหลอดไฟไว้ข้างบน แล้วมองสิ่งที่เกิดขึ้นบนเงาด้านล่าง ถ้ามองจากด้านล่างอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามันจะใช้คอสเท่านั้นเองนะครับ แต่ ไม่ใช่สาระสำคัญว่ามันเริ่มต้นที่อะไรนะครับ อืม ทีนี้ต่อมา เราสนใจความเร็วต่อเหมือนเดิมนะครับ ยิงหลอด ยิงแสง แล้วสังเกต ทีนี้เราจะสังเกตสิ่งที่เราจะสังเกตก็คือเราจะสังเกตว่า เงาที่เกิดขึ้นเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เท่าไหร่ นะครับ ก็ ทีนี้ความเร็วของเงามากน้อยแค่ไหนขึ้นกับว่าอะไร ขึ้นกับว่าความเร็วที่เกิดขึ้นในตำแหน่งต่างๆของ เอ่อไอ้ลูกบอลที่เหวี่ยงเป็นวงกลมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ อืม ทีนี้ ก็ขอเปลี่ยนมุมนิดหน่อยเป็นมุมเซตาละกัน ปึ๊บ ก็ใช้ทฤษฎีบทของสามเหลี่ยมเอกรูปเอ่อ เส้นขนานนะครับ เราก็จะได้ว่า ความเร็วตอนที่เราสนใจเอาเป็นลูกบอลตรงนี้ละกัน นะตำแหน่งนี้นะครับสนใจ เราจะเห็นว่าความเร็วของการเหวี่ยงลูกบอลเนี่ย มันจะทำมุมกับทิศเอ่อในแนวแกนแนวดิ่งนะครับ เพราะเรากำลังสนใจแค่ความเร็วในแนวดิ่ง ซึ่ง ก็เท่ากับว่าเราจะเห็นความเร็วของเงา เอ่อความเร็วของเงานะครับเป็นเอ่อ v max สักค่าหนึ่งก่อน แล้วก็คูณด้วย cos เซตานะครับอ่ะทีนี้มาสังเกตก่อนว่า v max เนี่ยมันใช้ค่าอะไรนะฮะเนื่องจากว่า v max นะครับ ถ้าเราเรียนในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมมาแล้ว ความเร็วเชิงเส้นจะเท่ากับความเร็วเชิงมุม แล้วคูณด้วยระยะรัศมีนะครับ ซึ่งในข้อนี้ในรูปนี้เราขอกำหนดว่าเอ่อเชือกยาว A เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นหน้าตาสมการความเร็วก็จะได้เป็นโอเมก้า A cos เซตาก็จะเป็นโอเมก้า t บวกกับ phi เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอธิบายเหมือนกับรูปที่แล้ว ทีนี้คำถามก็คือมีอะไรน่าสนใจอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ทีนี้มาสังเกตรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อนละกันนะครับปึ๊บอีกรอบหนึ่งอ่ะทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าครูยังต้องการหาว่าเมื่อก่อนหน้านี้เราใช้แค่ไซน์เนาะตอนนี้เราจะใช้ cos บ้างอ่าอันนี้เป็นตำแหน่ง x ละกันเนาะที่เกิดขึ้นวัดจากตำแหน่งสมดุลขึ้นไปเป็นระยะ x นะครับรูปสามเหลี่ยมที่ได้เนี่ยมันจะได้เป็นเซตาตัว a ตัว x นะครับเนื่องจากเซตาที่ครูกำหนดตั้งแต่รูปที่แล้วก็คือเซตามันคือเจ้านี่นะครับเราจะมาหากันว่า cos เซตามีค่าเท่าไหร่ซึ่งจากรูปนะครับด้านนี้จะเป็น a กำลังสองลบ x กำลังสองแทนหรือ cos เซตาของเราจะกลายเป็น square root a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน a ซึ่งเมื่อเราเอาไปแทนค่าเราก็จะได้สูตรเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งจึงเป็นโอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสองเราก็จะได้สูตรการเคลื่อนที่เอกความเร็วของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic หน้าตาประมาณนี้ออกมานะครับอืมอ่ะทีนี้ต่อมาถ้าเราไปสนใจของความเร่งบ้างล่ะอ่ะเนื่องจากมันเป็นการที่แบบวงกลมอีกแล้วนะครับก็อันนี้ขอแก้เป็นเซตาละกันทีนี้เราก็ต้องสนใจก่อนว่าเออความเร่งที่มันเกิดขึ้นในตำแหน่งต่างๆเนี่ยเออสมมติความเร่งชี้ไปด้านไหนดีอ่ะเป็นบวกอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนื่องจากเราเหวี่ยงเชือกเป็นวงกลมเนาะเราก็ต้องนึกก่อนว่าความเร่งอะไรที่เกิดขึ้นในการที่แบบวงกลมเมื่อเอ่อความเร็วเชิงเส้นมันคงที่นะครับมันจะมีแค่ความเร่งตัวเดียวคือความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับหรือ A ตัวนี้ของเราอ่ะเราก็ใช้วิธีคล้ายๆกับข้อที่กับการหาความเร็วเลยก็คือใช้ทฤษฎีบทของเอ่อเส้นขนานนะครับจะได้เซตาตรงนี้ซึ่งเราสนใจแต่ในแนวแกนดิ่งเท่านั้นนะครับจึงได้ความเร่งจึงชี้ลงข้างล่างเป็น A ไซน์เซตาแต่มันชี้ลงข้างล่างนะครับ ดังนั้นความเร่งที่เราต้องเห็นเลยต้องเป็นติดลบ a max แล้วก็ sin o เซตานั่นเอง ในเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของความเร่งของเรา ความความเอ่อความเร่งความสู่ศูนย์กลาง ไม่ใช่ต้องตัว c มีค่าเท่ากับเอ่อ v กำลังสองส่วนเอ่อระยะรัศมีของวงกลมหรือตัว a ของเรานะครับ หรือเท่ากับความเร็วความเร็วเชิงมุมกำลังสองคูณด้วยระยะรัศมีเหมือนกันนะฮะ แต่ในบทนี้ส่วนใหญ่เราจะสนใจไปที่ความเร็วเชิงมุมเป็นหลักนะครับ ก็จะได้เป็นลบโอเมก้ากำลังสอง a sin โอเมก้า t แล้วบวกด้วยฟีนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นความเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครคุ้นๆนะครับ มันคือการกระจัดของเรานั่นเองนะครับ หรือเราจะสามารถหามันได้ในรูปของลบโอเมก้ากำลังสองแล้วคูณด้วย x นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เป็นสูตรการหาความเร่งของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับอ่ะซึ่งซีรีส์รวมสามารถสรุปได้ว่ามันมีอยู่ประมาณสูตรอยู่เท่านี้นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยโดยที่เราสามารถบอกได้ว่าความเร็วเชิงมุม หรืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับ ก็คือหาได้จากมุมที่เปลี่ยนแปลงไปหารด้วยเวลาที่เคลื่อนที่ หรือถ้าเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบจะใช้มุมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา หรือเปลี่ยนเป็น สองพาย แล้วหารด้วยเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเราเรียกว่าหนึ่งคาบ หรือเราสามารถเปลี่ยนคาบเป็นความถี่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสมการอยู่ประมาณนี้นะครับ ในการแก้ปัญหา ซึ่งในเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างกัน ในเรื่องในข้อแรกนะครับ อนุภาคตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยความถี่ หนึ่งพัน ส่วนสองพายเฮิรตซ์ มีแอมพลิจูดเท่ากับ ห้า เซน อนุภาคนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็ครูก็ใช้วิธีใช้เดิมแล้วกัน ขีดเส้นแล้วก็เขียนไว้ว่าเขาให้อะไรมาเขาถามอะไรนะครับ อันนี้เขาให้ความถี่มาหน่วยเฮิรตซ์ก็คือ f ถ้าแอมพลิจูดมาก็คือ a ให้อัตราเร็วสูง เอ่อ ถามความอัตราเร็วสูงสุดก็คือถาม v max ของเรานั่นเองนะครับ ก็ไปดูได้นะครับว่า v max ของเรามันหน้าตาประมาณไหน ซึ่งธรรมชาติของฟังก์ชันตรีโกณทั้งหลายแหล่นะครับ มีค่า max สุดจะต้องไม่เกินเลขหนึ่ง เอ่อ max สุดต้องเป็นเลขหนึ่งเลยเท่านั้นนะครับ ดังนั้น v max ก็ต่อเมื่อต้องเท่ากับ a omega นะครับ หรือ v max ของเราต้องเท่ากับ a คูณด้วย omega ดังนั้นหน้าที่เราก็คือหาตัว a มาและ omega มา ซึ่งจากโจทย์เรารู้แล้วว่า a เท่ากับ ห้า เซนติเมตร หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ โอเมก้า เนื่องจากว่าเขาให้ความถี่มาเราต้องนึกก่อนว่าโอเมก้าที่คำนวณไปหาความถี่คืออะไรบ้างก็คือสองพายคูณด้วย f นะครับ อ่ะที่เหลือก็แค่แทนค่าเข้าไปนะครับ ตัว f ก็คือ หนึ่งพัน หารด้วยสองพาย ตัดตัดก็จะได้ หนึ่งพัน หน่วยของโอเมก้าถ้าเรียนในเรื่องวงกลมแล้วก็คือหน่วยเรเดียน per sec นั่นเองนะครับ V max จึงต้องเท่ากับตัว A คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเมก้าคือ หนึ่งพัน คูณกันไปให้เรียบร้อยก็จะได้ ห้าสิบ หน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นคำตอบข้อนี้ต่อไปนะครับ ทีนี้จะเป็นเรื่องของกราฟบ้างนะครับ เนื่องจากว่า เอาแบบเวอร์ชันถ้าทำแบบเวอร์ชันแรกนะครับ คือเวอร์ชันเด็กม สี่ ก่อน ถ้าเป็นม สี่ เราเรียนรู้แล้วมาว่า เอ่อกราฟ วี ที ของเราเนี่ย มันจะมีความชันกับพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ความชันของมันจะกลายเป็นความเร่ง พื้นที่ใต้กราฟจะกลายเป็น เอ่อการกระจัดของเรานะครับ ทีนี้เราก็แค่โยงไปว่ากราฟอัตราเร็วไปการกระจัดเป็นยังไง หรืออีกหรืออีกวิธีดึงก็คือ เอ็กซ์ ที ของเราเนี่ย มีอันเดียวที่สามารถสื่อไปถึงก็คือ slope นะครับ ความชันหาไม่ได้ก็คือ slope มันคือความเร็วนั่นเอง อ่ะ ก็ครูเอาวิธีล่างแล้วกันเพราะมันง่ายกว่านะฮะ อ่ะ มาวิเคราะห์ข้อ A ก่อน ช่วงนี้ครูเห็นความเอ่อความชันเป็นศูนย์ ความชันเป็นศูนย์ ความชันเป็นศูนย์ หมายความว่าค่ามันต้องเป็นที่ศูนย์หมด ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ความชันเป็นไงเอ่ย เป็นลบแล้วว่า เราก็รูปดูจากรูปเนี่ย ความชันนะตรงนี้น่าจะมากที่สุดละ มันซึ่งมันมากที่สุดจริงๆนะครับ ดังนั้นข้อ A น่าจะถูกนะฮะ ต่อไปข้อ C มาดูก่อนว่าเผื่อเราวิเคราะห์ผิด อ่ะ อันนี้ความชันเป็นศูนย์หมด แต่ความเร็วดันเยอะสุดเลย ดังนั้นมันผิดแน่นอนนะฮะ ต่อไปข้อ B ล่ะ ความชันสูงสุด สูงสุด สูงสุดเนาะ แต่ความเร็วแน่นอนเหมือนเดิมเลย <laughs> น้อยหมด ดังนั้นมันต้องผิดแน่นอน อันนี้ ดูซิความชันเป็นศูนย์เป็นศูนย์หมด แต่ค่ามันอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ค่าที่เป็นศูนย์ด้วย ดังนั้นผิดหมด จึงตอบข้อ A ไปโดยปริยายนะครับ อันนี้ถ้าทำด้วยความรู้แค่นม สี่ ก็จะทำได้โดยที่ไม่ต้องมีความรู้ม ห้า เลยก็ได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนบอกครูผมอยากทำด้วยความรู้ม ห้า บ้างอะเสียดายความรู้ม ห้า อุตส่าห์เรียนมา ทำยังไงนะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่าเราเรียนในเวอร์ชันนี้นะครับ ในวิดีโอครูเลือกที่จะใช้เป็นตัว x เนาะ มันจะเป็น a sin omega t นะครับ ส่วนตัว v จะเป็น a omega cos omega t นะครับ อ่ะ ก็แต่ว่าในกราฟเนี่ย ถ้าเราพลอตดีๆเนาะ ตัว a ของเขาเนี่ยมันไอตัว x ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ sin แต่จะเป็น a cos omega t v ของเขาจะเป็นลบ omega a sin omega t นะครับ อ่ะ แล้วคำถามคือแล้วเราจะพลอตยังไงได้ เราสามารถวิเคราะห์ได้จากเอาตามที่วิดีโอในของครูก็ได้ก็คือ ไซน์เนี่ยกับ cos เนี่ยถ้าเราเรียนตรีโกณมาแล้ว เราจะรู้ว่าไซน์นำ cos อยู่ เก้าสิบ องศาเสมอ หน้าที่เราก็คือดูให้เจอว่ากราฟไหน มันนำอยู่เออกราฟ การกระจัดนำความเร็วอยู่ เก้าสิบ องศา ขอแค่นั้นก็พอนะครับ ซึ่งถ้าวิเคราะห์ดูนะครับ วิธีวิเคราะห์ง่ายนิดเดียว ลองวาดรูป วาดรูปนี้ดูนะครับ ถ้ามันนำ มันจะต้องสามารถโดนดึงออกมาปุ๊บ เดินดึงออกมาเออถ้ามันตามนะครับ ถ้าดึงออกมาปุ๊บ ต้องต้องตามนะครับไม่ใช่นำ กราฟที่โดนดึงออกมาจะต้องไปซ้ำกับรูปข้างล่างนะครับ ซึ่งแต่ว่าเราบอกว่า x มันนำ v อยู่ดังนั้นเราต้องดูจาก v แล้วลองดึงดูซิว่ามันเป็นไงนะครับ ซึ่งถ้าดึงไปปุ๊บ มันจะได้รูปตัวการกระจัดมาพอดีดังนั้นข้อ A เลยถูกนะครับ ในขณะที่รูปอื่นๆ ลองไปลองไปฝึกดึงดูด้วยตาตัวเองดูนะครับ ว่ากราฟที่ออกมา มันโดนดึงไปเนี่ย โดนดึงไปเนี่ย โดนดึงไปเนี่ย มันเป็นกราฟ การกระจัดหรือเปล่า ถ้าไม่นะครับ ก็ไม่ใช่คำตอบนะครับ อืม ต่อมาคือข้อนี้นะครับ ข้อที่สาม ครูจำไม่ผิดน่าจะมีสี่ข้อ อืม ใช่สี่ข้อนะครับ อ่ะ จากรูปอนุภาคเคลื่อนที่แบบวงกลมรัศมี ยี่สิบ เซนนะครับ มีอัตราเร็วคงที่ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เขาถามว่าเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอัตราเร่งสูงสุดเท่าไหร่นะฮะ ก็ นึกสูตรนึกถึงสูตรของความเร่งไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือ A เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง A ต้องติดลบด้วย ไซน์โอเมก้า t นะครับ หรือลบโอเมก้ากำลังสอง x ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่เขาบอกอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะ เขาบอกรัศมีวงกลมมาอย่างที่ครูบอกไปเนาะในในเรื่องนี้เราจะกำหนดว่ารัศมีเนี่ยจะเป็น A ซะส่วนใหญ่นะฮะ ดังนั้น จึงเหมือนไกลๆว่าเขาบอกว่า A ตัวนี้เป็น A ของเรานะครับ ต่อไปเขาบอกอัตราเร่งคงตัว ยี่สิบ เมตร หมายความว่า ไออนุภาคนี้เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบด้วยอัตราเร็ว ยี่สิบ เมตร เอ้ยต่อวินาทีเสมอ หรือเขากำลังบอกมาว่า V max ของเราเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีโดยปริยายนะครับ สิ่งที่เขาถามคือเขาถามอัตราเร่งสูงสุด อืม ก็คือเขากำลังถามว่า ถ้าเราจะคำนวณอัตราเร่งสูงสุดนะครับ ซึ่งไซน์มันสูงสุดได้แค่หนึ่งเนาะ ดังนั้น A max ของเราถ้าเอาแต่ขนาดไม่เอาทิศทางจึงต้องเป็นโอเมก้ากำลังสองคูณด้วย A หน้าที่เราเลยเป็นหาทั้งตัว A และหาโอเมก้าให้เจอ หาเจอสองตัวนี้เป็นอันเสร็จนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก อ่ะ ทีนี้เนื่องจากในโจทย์นะครับ เขาไม่ได้บอกโอเมก้าเลย เขาบอกแต่ A ดังนั้นเราจะจะหาโอเมก้าจากตัวสิ่งที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือ V นั่นเอง เรารู้ว่า V max หรือค่าสูงสุดมันมีค่าเท่ากับโอเมก้า A นะครับ V max ของเขาคือ ยี่สิบ นะครับ โอเมก้าเราไม่รู้ A ของเราคือ ยี่สิบ เซนหรือ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเอง โอเมก้าเลยเป็น หนึ่งร้อย เรเดียน per sec นะครับ อ่าดังนั้นที่เหลือเราก็เอาไปแทนค่าเนาะหนึ่งร้อยกำลังสองเราคูณด้วย a ก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่ะคำตอบที่ได้ก็จะออกมาเป็น สองพัน เมตรต่อวินาทียกกำลังสองหรือตอบข้อ A นั่นเองประมาณนี้นะครับไม่ยาก อืม ข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าการสั่นแบบฮาร์โมนิกเนี่ยการการสั่นที่ความถี่ ยี่สิบ เมตรต่อเอ้ยยี่สิบเอ้ยสิบส่วนสองพายเฮิร์ตซ์นะครับ การสั่นนี้มีอัตราเร็วสูงสุดบอกให้ Vmax มาด้วย แล้วเขาก็ถามความเร่งสูงสุดนะครับอ่ะก็คือเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะครูก็ขอไล่ลำดับการทำแบบเวอร์ชั่นเวลาเขียนคำตอบนะครับเราก็ต้องเริ่มจาก Vmax เท่ากับโอเมก้าคูณด้วย A เนาะ โอ้ลืมไปเขาไม่ได้บอกโอเมก้ามาตรงๆนี่นะงั้นก็ เราหาโอเมก้าก่อนนะครับโอเมก้าเนื่องจากเขาบอกด้วยความถี่เลยต้องเป็นสองพาย f สองพายคูณด้วยสิบส่วนสองพายเลยเป็นเลขสิบธรรมดาหน่วยเรเดียน per sec นะครับ Vmax เท่ากับโอเมก้าคูณด้วย A อ่ะ เขาบอก Vmax มาคือสี่โอเมก้าเขาเราคือสิบ A เราไม่รู้เราต้องหามาเนาะ A เลยได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ หน่วยเมตรนะครับ สุดท้ายเราก็จะมาหาความเร่งสูงสุดเท่ากับโอเมก้ากำลังสองคูณด้วย A เท่ากับ สิบ ยกกำลังสองแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดสี่ หรือตอบเท่ากับ สี่สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับอ่ะ ก็การใช้สูตรพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคก็ เป็นอันจบ อี พี ที่หนึ่งของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับขอบคุณครับ